ด้วยกับผมนะแอดมินซัมโบกิตไฟ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โห ลืมตัว ขอโทษทีนะครับกำลังรีวิวอยู่ อ่ะนะครับสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมเราเป็นคนไทยต้องสวัสดีกันวันนี้พบกับเจ้าตัวนี้เลยครับ โอ้โห ฮะสวยสดใส PRS SE Standard ตัวนี้เลย นะครับตัวนี้น่าจะเป็นปี สองพันสิบหก นะฮะขึ้นต้นว่าหนึ่งหนึ่งหกนะน่าจะเป็นปี สองพันสิบหก แล้วกันนะครับอ่านี่เลยครับแจ่มๆเลยตัวนี้เป็นอินโดนีเซีย สวยมากๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับ อ่านี่เลยครับผมนะใครอยากได้มาจัดไปอ่ะเดี๋ยวเรามา test กับตัวนี้เลย Boss เอ็ม อี แปดสิบ นะครับนะแล้วก็อย่างเป็นที่รู้กันอยู่แล้วเนาะเวลาพี่จัมโบ้ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรจะส่งของให้ลูกค้าจะต้องมีการรีวิวอยู่แล้วเนาะอ่ะนะครับวันนี้เราก็รีวิว อ่าอะไรก่อนดีนะครับตัวนี้ก่อนแล้วกันนะเอาเป็นกีตาร์ก่อนแล้วกัน นะครับอ่ะกีตาร์ตัวนี้สามารถตัด single coil ได้ด้วยนะครับมีสามแก๊กนะครับอ่ามีสอง hum นะครับอ่าเดี๋ยวฟังเสียง hum ก่อน อ่าแล้วก็นี้ตัด single coil อุ้ยใสเลย นะครับอ่าตัด single coil ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวฟังแก๊กผสมนะครับ นะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเปลี่ยนสายให้ใหม่เรียบร้อย นะครับอ่ะตัด single coil Single coil เนี่ยนะครับมันทำให้ sound มันกว้างขึ้นเวลาเราตีคอร์ด เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาเราเล่นเพลงมันจะกว้างขึ้นนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็น hum ตัวล่าง ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ปกติถ้าเราเล่นทำตัวหลังนะครับ เสียงมันจะแรงๆแตกๆครับผ้าใช่ไหมอ่า แต่ว่าเนี้ยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย โอ้ยนะสายกิ๊กเลยนะครับอ่ะลองตัด single coil ตัวหลังดูนะครับ อ่า นี่ครับนะ นี่เลยเห็นไหม นี่เห็นไหม อ่ะครับก็มีหลายเสียงเลยนะครับรวมๆกันมีหกเสียงนะครับนะเพราะว่าตัด single coil ได้อีกสามแก๊กเลยนะครับ ก็เลือกตามความใช้งานเลยแล้วกันนะครับผม นะครับโอ้โหเห็นไหมอันนี้ก็มีพี่ๆน้องๆเนี่ยทักกันมาซื้อขายกันทั้งวันเนี่ยผมก็นั่งตอบแชททั้งวันอย่างนี้นี่คือทำให้ดูเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยนะครับขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับนี่เลยนะ อ่ะต่อมานะครับมาฟังเป็นแบบว่าเสียงคันๆกันหน่อยแล้วกันนะอ่าคันๆกันหน่อยแบบว่าแก๊กกลางหน่อย โอเค โอ้โหแจ๋วว่ะนะครับแล้ว พี ไอ นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเรื่องทรงเรื่องเสียงเนาะอ่าไม่ต้องพูดถึงนะครับคือได้เลยนะอ่ะเป็นเสียงแตกกันบ้างเสียงลึกทึ่ม คือเขาให้เสียงที่ค่อนข้างจะคมมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือแบบว่าเด้งๆทะแวงทะแวงติดมาด้วยเออคือซาวใช้ได้เลยแหละไม่ธรรมดานะอันนี้มันอยู่ที่การเลือกอ่าพวก หัวแอมด้วยนะครับมีส่วนนะครับทำให้เสียงอ่าให้ย่านเสียงให้เอกลักษณ์ของเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะตามที่เราต้องการเราต้องเลือกแอมด้วยนะอ่านี่แต่ว่านี้ผมก็ค่อนข้างจะแบบชอบให้ความเด้งๆ เห็นไหมอ่าก็เลือกเป็น Stack Amp แล้วกันนะครับอ่ะต่อมานะครับมาฟังเสียงโซโล่หน่อย เนี่ย เห็นไหมขนาดเราหยุดแล้วยังหล่อเลยอ่ะคืออะไรมันมี delay นี่แหละครับนี่คือความเป็นมืออาชีพเพราะว่าอะไรนี่เลยเรามี amp ต่างๆนะครับไว้จำลองเสียงอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราจำลองเสียงจาก amp เนี่ยมาใส่ในนี้ให้กับท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะซื้อของกับ JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยอย่างที่เราบอกทุกคลิปคือเราต้องเซตเสียงให้เป็นมืออาชีพด้วยนะครับนี่เลยนะ อุ้ยหล่อๆนวลเนียนขนาดผมไม่หล่อนี่ขนาดเสียงยังหล่อเลยอ่ะ ว้าว ไม่ธรรมดานะฮะบอกได้เลยนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะตั้งเป็นตัว control ให้ด้วยนะครับอ่ะ control นี่เป็นแบบว่าการเพิ่มคอมเพรสเซอร์ก็ได้นะครับอยากทันให้ตั้งเป็นอะไรก็ให้มันไปกระพริบอันนั้นก็กด save ไป นะครับนะครับ อ่านี่เลยนะครับเราตั้งให้แบบนี้เลยนะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่ใช่ control นะคอมเพรสเซอร์นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยคือเราปรับให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับแล้วเราปรับให้ใช้งานได้จริงๆด้วย สมมติเราโซโล่อยู่ต้องการแบบว่า sustain ที่มันยาวขึ้น เราแค่กดนี่เลยครับอ่าตัว control เห็นไหมเนื้อเสียงยาวขึ้นเลยนะครับ รอจัดประหลัดบอกนะครับอ่ะไม่ว่าจะเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันมีความข้อดีของมันอยู่แล้วนะครับที่เหลือนี่อยู่ที่คนปรับจริงๆครับนะหลายๆคนเนี่ยย้อนดูคลิปผมได้เลยไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ก้อน multi อะไรก็แล้วแต่นะครับนะผมจะปรับได้ทุกอันแหละนะครับที่ผมปรับไม่ได้คือเอฟเฟกต์พังแค่นั้นเองครับผมปรับไม่ได้ นะครับใครจะส่งมา set up ก็ได้ราคาแบบว่าคุยกันได้เลยมีเท่าไหร่ก็จ่ายกันไปเท่านั้นนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับนะเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นการทำบุญช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้พบแสงสว่างแห่งเสียงที่มันไพเราะมากขึ้นนะครับนะผมคิดว่ามันเป็นการทำบุญได้ด้วยนะครับเออนะจัดไปนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีคอร์สสอนนะครับนะกำลังทำเพราะว่ามันต้องเตรียมเนื้อหาเยอะมากๆเกี่ยวกับการปรับเสียงเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการปรับหน้าตู้ amp เกี่ยวกับการ set up กีตาร์เพราะว่าอะไร กีตาร์เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ มันเป็นจุดกำเนิดของเสียงถูกต้องไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจุดกำเนิดเสียงเนี่ยส่งไปให้เอฟเฟกต์ประมวลผลได้ดีแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะชัดเจนนะแต่ขณะเดียวกันถ้ากีตาร์ยังไม่ดีเนี่ยแล้วส่งไปให้เอฟเฟกต์ประมวลผลไม่ดีเนี่ยแล้วยิ่งไปเจอตู้แอมเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ sound คุณห่วยนั่นเองนะนั่นเป็นนั่นเป็นที่มาเลยนะว่า ทำไมเสียง clean จะต้องดีก่อนเสียง clean จะต้องได้ก่อนนะครับอ่าหลายๆคนเนี่ย นะครับโฟกัสไปที่เสียงแตกเลยเฮ้ยต้องได้เสียง clean ไม่ได้ เสียง clean ต้องได้ก่อน อันนี้เป็นเปล่าๆเลยผ่านนี้แค่นั้นเองเขาเรียกบายพาส เห็นไหมมันออกชัดเจนเบสกลางแหลมมันออกชัดเจนเลยเห็นไหมครับ นี่อันนี้คือ setup เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับอ่านี่ครับนี่คือสิ่งที่ JUMBOH GUITAR FIRE กำลังนำเสนออยู่เนี่ยแหละครับนี่คือ sound นะครับกีตาร์เปล่าๆ นะครับต้องออกมาดีก่อนนะครับพอออกมาดีแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันดีเองนะครับมันต้องค่อยๆไล่ไปทีจุดแล้วคุณไปเน้นแต่เอฟเฟกต์อย่างเดียวไม่ดูกีตาร์เลยบางทีบางคนนะอ่ากีตาร์เนี่ยโหเสียงแบบเขาเรียกก็ลองกองแกงมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้การไม่ได้การ setup ที่ดีที่ถูกต้องอินโนเวชันตรงนี้ต้องตั้งด้วยนะครับ เวลาคุณเล่นอย่างเงี้ยเข้าจริงแต่เวลาคุณเล่นคอร์ดในใน เพี้ยนเลยอย่างเงี้ยนะครับนะนี่นะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะนั้นเนี่ยครับใครอยากปรึกษาในด้านไหนเรื่องอะไรยังไงลองทักมาได้เลยนะครับนะช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับท่านที่เข้ามาดู ใน YouTube ของผมโอ้โหล้นหลามเลยช่วงนี้นะครับนะก็รีวิวกันทุกวันแบบนี้มีอะไรให้คุณดูมีสาระความรู้ค่อยๆเหน็บค่อยๆแนมกันไปในแต่ละคลิปเนาะอ่าค่อยๆบอกค่อยๆอะไรกันไปเนาะอ่านะครับก็อะไรแบ่งปันได้ก็แบ่งปันเนาะเอออะไรที่เป็นคอร์สสอนก็ต้องเป็นคอร์สให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเนาะเออประมาณนั้นอ่ะโอเคนะครับ BOSS ME แปดสิบ กับ เจ้าตัวนี้นะครับ PRS Indonesia Standard เลยนะครับตัวนี้มียี่สิบสี่ fret ด้วยนะครับโอ้โหสีสันสวยงามมากๆนะครับบอกได้เลยนะอ่ะโอเคใครอยากได้มาจัดไปนะครับซื้อขายแลกคืนจัดไปครับ